สวัสดีครับ หลักสูตรฝึกอบรมทางด้านสถิติวิจัย เดือนพฤศจิกายนและธันวาคม ปีพศ 2563 นะครับ ก็มีหลักสูตรให้ท่านได้เลือกเรียนหลายหลักสูตรนะครับ ตั้งแต่การใช้โปรแกรม AMOS Mplus LISREL Stata SPSS Smart PLS นะครับ รวมไปจนถึงการวิเคราะห์ข้อมูล Data Analysis การวิเคราะห์ถดถอยพหุหรือ Multiple Regression และการวิเคราะห์ Logistic Regression นะครับ สำหรับหลักสูตรอื่นก็มีเปิดให้ท่านได้เลือกเรียนนะครับ ได้ตามความต้องการนะครับ สำหรับคนที่สนใจจะเรียนนะครับ หลักสูตรนะครับการใช้โปรแกรม AMOS สำหรับ SEM Basic นะครับก็แนะนำว่า นะครับ หลักสูตรนี้เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจเรียนป.เอกนะครับหรือจะใช้ SEM ในงานวิจัยวิทยานิพนธ์นะครับก็แนะนำให้เรียนก่อนนะครับเพื่อที่จะช่วยในการวางแผน เข้าใจวิธีการวิจัยและก็การวิเคราะห์ SEM นะครับ หลักสูตรต่อมาเป็น SEM Advanced นะครับหรือการใช้ AMOS ในระดับ Advanced เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการตีพิมพ์หรือ Publication นะครับงานวิจัยวิทยานิพนธ์ควรจะมีความรู้เรื่อง SEM เบื้องต้นก่อนนะครับหลักสูตรต่อมาเป็นหลักสูตร Data Analysis เหมาะสำหรับผู้เริ่มเรียนสถิติวิจัย หรือวิเคราะห์ข้อมูลหรือทำวิจัยด้วยตนเองพบปัญหาไม่ซิกไม่เหมือนที่เรียนไม่มั่นใจว่าวิเคราะห์ถูกหรือไม่ก็แนะนำเรื่อง Data Analysis นะครับ Data Analysis นั้นไม่ได้เปิดสอนใน การเรียนการสอนโดยทั่วไปนะครับในระดับป.โท ป.เอกก็ไม่มี หลักสูตรเปิดสอนนะครับถ้าท่านใดต้องการที่จะเรียนก็แนะนำหลักสูตรนี้นะครับ สำหรับหลักสูตรต่อมาเป็น Multiple Regression นะครับก็จะเป็นเน้นเกี่ยวกับการใช้เทคนิคในการวิเคราะห์ Multiple Regression นะครับ เป็นการพัฒนานะครับการวิเคราะห์โดยใช้เทคนิคต่างๆนะครับซึ่ง เทคนิคต่างๆนั้นนะครับ ที่พัฒนาขึ้นอาจจะพัฒนา ภายหลังนะครับทำให้ซอฟต์แวร์นั้นไม่ได้มี ฟังก์ชันนะครับอำนวยความสะดวกในการวิเคราะห์ในเรื่องต่างๆนะครับดังนั้นเราก็ต้องนะครับเรียนรู้การใช้เทคนิคในการวิเคราะห์ Multiple Regression นะครับตัวต่อมาก็คือ Logistic เหมาะสำหรับคนที่ มีข้อมูลนะครับหรือต้องการวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นตัวแปรตามที่เป็นกลุ่มนะครับหรือ nominal scale นะครับที่มี 2 ค่าขึ้นไปนะครับ ก็แนะนำใช้ Logistic Regression นะครับ Logistic Regression นั้นก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ในแต่ละ มิติที่เขาพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ Binary Logistic Order Logic Multinomial นะครับรวมไปจนถึงการ พัฒนาไปสู่การใช้ GEE นะครับก็คือเอาเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ตัวต่อมาก็คือการวิเคราะห์โดยใช้โปรแกรม LISREL นะครับซึ่งถือว่าเป็นโปรแกรมในตำนานในการวิเคราะห์ SEM นะครับหรือท่านจะใช้โปรแกรม Stata ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับโปรแกรม Stata นั้นเป็นโปรแกรมที่ ได้รับความนิยมจากนะครับอาจารย์มหาวิทยาลัย และก็นักวิจัยมืออาชีพจำนวนมากนะครับโดยทั่วโลกนั้นก็ ถือว่าโปรแกรม Stata นั้นเป็นโปรแกรมที่นะครับได้รับการยอมรับนะครับมากนะครับโปรแกรมหนึ่งนะครับ อันนี้ก็แนะนำหลักสูตรนี้นะครับ หลักสูตรต่อมาก็คือเป็นโปรแกรม Smart PLS นะครับ เป็นการวิเคราะห์ SEM ทางเลือกครับ มีข้อจำกัดน้อยกว่า CBSEM นะครับ ที่อยู่ในกลุ่มของโปรแกรม AMOS LISREL นะครับ ลักษณะนะครับ Smart PLS ก็จะเป็นการวิเคราะห์ที่สนใจที่จะทำนายค่านะครับ variance base นะครับ โดยใช้นะครับ Smart PLS นะครับ ทีนี้นะครับอีกหลักสูตรหนึ่งนะครับก็แนะนำเกี่ยวกับ นะครับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องประสิทธิภาพในการบริหารงานของหน่วยงานหรือองค์กรนะครับ และต้องการวิเคราะห์ประสิทธิภาพขององค์กร ด้วย DAA และก็ TOBIT นะครับก็แนะนำหลักสูตรนี้ นะครับหลักสูตรต่อมาเป็นการใช้โปรแกรม Edengo นะครับ ก็เป็น SEM ทางเลือกนะครับเช่นเดียวกับ Smart PLS นะครับ ดังนั้นนะครับท่านก็มี โปรแกรมนะครับ Smart PLS โปรแกรม Edengo นะครับสำหรับการวิเคราะห์แบบ VBSEM นะครับตัวต่อมานะครับ ก็คือโปรแกรม Mplus โปรแกรม Mplus นี่ถือว่าเป็นโปรแกรมนะครับระดับ นักวิจัยนะครับที่มีความรู้ทางด้านงานวิจัยระดับกลางถึงสูงนะครับ คนที่เริ่มต้นนะครับ สามารถเรียนได้ไหมก็ได้ครับนะครับ แต่ว่าตัวโปรแกรม Mplus นั้นนะครับ รองรับนะครับ ผู้ใช้ที่เป็น ผู้ใช้ที่มีทักษะในการวิเคราะห์ข้อมูลในระดับกลางถึงสูงนะครับ ดังนั้นถ้าท่านใดต้องการที่จะนะครับใช้ในการวิเคราะห์ระดับกลางถึงสูง นะครับ แม้ว่าท่านเพิ่งจะเริ่มต้นเข้ามาเรียนนะครับ ท่านก็สามารถที่จะศึกษาเรื่อง Mplus ได้นะครับ ดังนั้นนะครับโปรแกรม Mplus นั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่น่าสนใจนะครับ ตัวหนึ่ง ทีนี้นะครับ ตัวต่อมาก็คือการเขียน proposal นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่เคยทำวิจัยนะครับ หรือเริ่มต้นทำวิจัยนะครับกำลังเขียนแบบเสนอโครงการหรือวิทยานิพนธ์ก็แนะนำหลักสูตรนี้นะครับ รายละเอียดการฝึกอบรมนั้น แต่ละหลักสูตรเป็นหลักสูตร 1 วันครับ หรือ 6 ชั่วโมงนะครับ การสอนปกติก็ประมาณ 9 โมงถึง 4 16 นาฬิกานะครับ ค่าใช้จ่ายหลักสูตรละ 3,000 บาทนะครับ สถานที่อบรมก็อยู่บนถนนสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ แต่ละครั้งจะรับไม่เกิน 4 ที่นั่งนะครับ ซึ่งผู้เรียนก็แล้วแต่รับแต่ละสัปดาห์ครับจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเรียนกลุ่มก็ 3,000 บาทนะครับ ถ้าเรียนเดี่ยวนะครับ หรือเรียนตัวต่อตัวก็ 4,000 บาทนะครับ สำหรับท่านใดที่ลงเรียนแล้ว ก็สามารถปรึกษานะครับ ทางด้านเมลหรือ LINE ก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนที่ปรึกษานะครับ ก็แนะนำนะครับ แนบรายละเอียดเกี่ยวกับการเรียนก่อนหน้านั้นมาด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะได้จำได้ว่าท่านเคยมาเรียนนะครับ โดยใช้สลิปนะครับที่ท่านโอนเงิน ในการเรียนครั้งแรกนะครับ ติดมาด้วยนะครับดังนั้นก็ เพื่อที่จะตรวจสอบนะครับ ได้ว่าท่านนะครับ เคยมาเรียนนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการเรียนหรือปรึกษา แบบเหมาจ่ายครับ ก็คือ จ่ายแค่ครั้งเดียวก็จนจบเล่มนะครับ ก็แนะนำนะครับตัวโปรโมชั่นตัวนี้นะครับท่านจ่ายเพียงแค่ 30,000 บาทนะครับ ท่านจะเรียนหลักสูตรใด ๆ ก็ได้ที่ผมเปิดสอนนะครับ วิชาอะไรได้ก็ได้นะครับ แล้วก็เรียนทั้งปรึกษาได้นะครับ ไม่จำกัดนะครับภายในนะครับ30 เดือนนะครับ นับตั้งแต่ท่านนะครับ ใช้บริการนะครับ หรือเข้ามาอบรมนะครับ ก็คือจ่ายครั้งเดียว 30,000 แล้วก็ท่านสามารถเรียนหรือปรึกษาได้นะครับ 30 เดือนนะครับ ซึ่ง สำหรับ 30 เดือนนี้ก็ประมาณ 2 ปีครึ่งนะครับ ก็ถือว่าน่าจะครอบคลุมนะครับ การเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มเรียนไปจนถึงทำวิจัยนะครับ ทั้งป.โทและป.เอกนะครับ สำหรับหลักสูตรนะครับอบรมประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็มีนะครับรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ มี Data Analysis มี Multiple Regression Logistics มี AMOS นะครับ แล้วก็ MPlus นะครับ เดือนธันวาก็จะมี l i s l e Stata นะครับ Smart PLS และก็ Edengo นะครับ ตามวันเวลาที่กำหนดให้นะครับ สำหรับสถานที่เรียนก็มีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ เนี่ย ส่วนท่านใดนะครับสนใจจะเรียนนะครับผ่านระบบออนไลน์นะครับ หรือสนใจเรียนเดี่ยวนะครับ ต้องการจะเรียนผ่านออนไลน์ก็สามารถติดต่อได้ครับ กรณีที่ท่านไม่สะดวกนะครับ ด้วยประกันต่างๆก็นะครับอาจจะติดต่อเรียนวันอื่นนะครับ ซึ่งก็มีทั้งการเรียนตัวต่อตัวหรือปรึกษาการวิเคราะห์ข้อมูล เรียนผ่านทางออนไลน์ทาง Zoom หรือ Skype นะครับวิเคราะห์เองไม่ซิกไม่ฟิตไม่รู้ทำไงทำถูกหรือไม่ก็ หรือต้องการที่จะปรึกษานะครับวิเคราะห์ข้อมูล เตรียมตัวสอบวิทยานิพนธ์ปรึกษาที่ปรึกษาและแนะนำการทำวิจัยป.โท ป.เอกนะครับ ก็สามารถติดต่อผ่านอีเมลหรือโทรศัพท์ที่ให้ไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ สำหรับ ท่านใดที่ ติดต่อแล้วนัดวันเวลาได้แล้ว รบกวนโอนค่าใช้จ่ายนะครับผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาเซ็นทรัลนะครับ เลขที่บัญชีและชื่อบัญชีตามที่ให้ไว้นี้นะครับ แล้วก็ส่งหลักฐาน การโอนเงินนะครับไปที่อีเมลหรือ Line ID นี้ก็ได้นะครับ และก็รบกวนเก็บหลักฐานการโอนเงินตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อที่จะใช้นะครับอำนวยความสะดวกในการสอบถามหลังจากเรียนแล้วนะครับ หมายความว่า ท่านใดนะครับ ต้องการจะสอบถามนะครับเกี่ยวกับสถิติหรือวิจัยเกี่ยวกับที่เรียนมาและไม่เข้าใจนะครับ กลับไปทำแล้วไม่เข้าใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ผ่านเมลหรือ Line นะครับ ถ้าเกิด ระยะเวลานะครับที่ท่านเรียนมันนานเกินไปนะครับ ก็กรุณานะครับ อาจจะมีการขอนะครับหลักฐานการชำระเงินนะครับ เพื่อที่จะได้ตรวจสอบว่าท่านนะครับเคยมาเรียนกับผมนะครับ ทีนี้นะครับในคำแนะนำในการเดินทางนะครับนครปฐมก็อยู่ติดกับกรุงเทพทางทิศตะวันตกนะครับ ห่างจากเขตทวีวัฒนาและพุทธมณฑล เพียง 30 กิโลเมตร มีรถวิ่งประจำนะครับ ตลอดเวลาตั้งแต่ตี 5จนถึง 1 ทุ่มนะครับ รถที่วิ่งก็จะเป็นกรุงเทพนครปฐมกรุงเทพราชบุรี กรุงเทพสุพรรณบุรี กรุงเทพกาญจนบุรีนะครับ การเดินทางใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ก่อนขึ้นรถก็สอบถามก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้ ผ่านตัวเมืองนครปฐมหรือไม่นะครับถ้าผ่านก็ถ้าหากสามารถเลือกลงได้ก็ลงที่หน้าโรงพยาบาลนครปฐมนะครับเมื่อถึงนครปฐมก็โทรเบอร์นี้นะครับ แล้วก็ จะมีบริการรับส่งฟรีนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ผลงานของผมก็สามารถติดตามได้ใน 2 ช่องทางใน YouTube เป็นชื่อภาษาอังกฤษใน Facebook เป็นชื่อภาษาไทยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ